สวัสดียามแลงนะครับเนาะ สวัสดียามค่ำๆนะครับ <coughs> ม่วงปีนี้บ่ดกว่ะ นี่จั่งใด๋เด็กน้อยมาลักกิน ปีที่แล้วเต็ม มีบ่กี่หน่วยเนาะ ม่วง ย้านมันหมู่ลูกชายเนาะ มาเก็บกิน มีอยู่จักต้น สามสี่ต้น เอาบักห่ากว่าที่อันนั้นมาสตาร์ทรถไถกวนกูเนาะ นี่ย้ายหม่องกันนะ ย้ายหม่องมากัน ย้ายหม่องใหม่กัน <coughs> เพื่อนบ้านนะ เฮ็ดหยัง รถไถมันเฮ็ดหยังบุ นั่งเล่นสาน้อยกัน สาน้อย แป๊บนึง แป๊บนึง นั่งสานี่แหละ <laughs> โทษทีครับ มันไปทับกัน โทษทีเนาะ เมื่อกี้มันไปทับกันของไอ้กับไวไฟบ้านนะครับ ผมไปเปิดไอ้ไวไฟไว้นะ เอาไหม เอาไหม โอเคเนาะ เมื่อกี้มันหลุดครับ ไปเชื่อมต่อไว้ไอ้ มันติดมาบ้านแม่ผม มันก็เลยติดกับไวไฟ ถึงเน็ตมันก็เลยหลุดนะเนาะ ไม่ อธิษฐานหนึ่งในสองคนนี่มีชุติการมาก่อนมา ไปเตรียมเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาให้เลยนี่ ชุติการ อ่ะ เอามาเม่น อย่าไปอาย ไปอาย มีแฟนผู้ฮ้ายไปอายทำไมอ่ะ เออ คนเราต้องยอมรับความจริงตัว เออ มีแฟนผู้ฮ้ายอยากอายว่าซั่นว่า เจ้าก็อย่าอ่านที่เคยดูหลายเจิ้งว่าซั่นว่า เออ อยากได้แฟนหล่อกับอาหารนี้คือเก่าหั่นเด้อ เออ หล่อคักซุมื้อ หล่อๆ ตัวบักนี้ หามันแหน่ ไปหาแหน่ ไปสวัสดีลุงแหน่ไป เนาะ แค่ได้เห็นไม่ได้มาหา แค่ผ่านมาไม่ได้ตั้งใจ รู้ดีรู้ว่าอยู่ส่วนไหน ห่างไกลหัวใจของเธอ รักก็รักเธอหนักหนา ไม่เคยกล้ามาพบเจอ รู้ตัวรู้อยู่เสมอ ขอบใจเธอที่ยังคิดถึงกัน แม้เรื่องราวในวันเก่า ยังตามเป็นเงา ไม่เคยจางหาย ไม่ต้องสงสาร ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องกลัวฉันจะโกรธ ฉันไม่โทษใคร เธอตัดสิน เธอตัดสินใจ อย่างวะ ย่าสมควรสวัสดีครับสวัสดีครับผมเสียงผมชัดป่ะครับ เสียงผมชัดป่ะนะ ผมมักแค่ใส่มีชูสิแหละตั้งใจลองดีกัน มาไปไหน คอยหาแต่เพลงใต้เลยมันจะให้เจ้านี่เจ้ากับบ่เข้ามาพี่หลงสวัสดีครับผม ตั้งใจร้องให้แม่ชูแบบนั่งให้น้ำผมกันนะ ว่าผมบ่เอาครับโปมา โอ้ยหาดนางแต๋วเด้ เอามาแล้วไว้ที่รักมาแล้วบ่โอ้ยปั่นเสียงรอมีกำลังใจมาแล้วไว้ โอ้โห โอ้ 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 แค่ได้เห็นไม่ได้มา หา แค่ผ่านมาไม่ได้ตั้งใจ รู้ดีแล้วว่าอยู่ส่วนไหน อยู่ห่างไกล หัวใจ ของเธอ รักก็รักเธอหนักหนา ไม่เคยกล้ามาพบเจอ รู้ตัวรู้อยู่เสมอ ขอบใจเธอที่ยังคิดถึงกัน แม้เรื่องราวในวันเก่า ยังตามเป็นเงา ไม่เคยจางหาย ไม่ต้องสงสาร ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องกลัวฉันจะโกรธ ฉันไม่โทษใคร เธอได้ตัดสิน เธอตัดสินใจ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่มีประโยชน์ พี่บ่าวคงไม่คู่ควร ให้เธอนั้นเสียน้ำตา ถึงใจมันจะอ่อนล้า ไม่เคยมาขอร้องให้เห็นใจ แม้เรื่องราวในวันเก่า ยังตามเป็นเงา ไม่เคยจางหาย ไม่ต้องสงสาร ไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องกลัวฉันจะโกรธ ฉันไม่โทษใคร เธอได้ตัดสินใจ ไม่ต้อง ไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องสงสาร โอ้ ร้องบ่เป็นดอกชุ ให้มาให้คนลาวมาร้องเพลงใต้เนาะ เสียงก็บ่ได้ เล่นบ่เป็นอีก ยากยากยาก เอาใจเจ้าซื่อ มันบ่ไปค้นหา ว่าเจ้า คนใต้ ฟังได้ข่อยร้องหมอลำก็เลย เอาใจเจ้าซื่อแหละ ยาย เซาเครียดไปเนี่ย เขาได้หนี ได้ไปหาสัตว์ปอกสัตว์ไฟหาแต่เขียดนะ มื้อแลง <laughs> เโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่ขอนไม้ไม่มี ทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไร เลย วันหนึ่งน้อง เข้าไปในบ้านดีกว่าชุบักห่ามันเฮ็ดหยังไว้ค่ำแล้วครับเฮ้ยบ่ปิดร้านเลยขับรถไถบึ้นๆบ้านเสียสมาธิ มัวมัวมัวบักเฒ่าแก่ใหญ่นี่เฮ้ยไลฟ์สดอยู่เฮ้ย เฮ็ดหยังนี่ค่ำแล้ว อู้ <laughs> อ้าวดับเลยเว้ยเดี๋ยวลูกมึงเช้าแล้วมากูจะไลฟ์สดต่อฮะ <laughs> ใจไม่ได้ยินมา <laughs> ดับปั๊บรถ ฟังตรงคำหมู่กันหมู่กัน เออ มันหามันมาปล่อยลูกน้องกลับบ้านต้องมึงเขาเฮ็ดโอทีติ <laughs> มันแต่มันชัวแต่มันเขากินแล้วเขาเนี่ยเรียบร้อย <laughs> ปิดร้านใส่รถแล้วเนี่ยกินแล้วอันนี้บ่ได้กินเนาะ เออไปเพราะว่าได้คิดเห็นเจ้าของคือกันได้จุติกัน เวลาไปซื้อของบ้านร้านมันเนี่ยเนาะยามแลงปึ๊บ เห็นแบบ คือยังเจ้าของแต่สมัยตะกี้จาก10กว่าปีย้อนขึ้นไปเนาะเออไปแบบไปเซ็นเหล้านะก็เข้าใจอยู่ก็เพิ่งเข้าใจนี่ละตะกี้บ่รู้ดอกก็คิดแต่ว่าเออ เฮ้ยเป็นหยังว่าเฮาเซ็นเฮาก็จ่ายอยู่ประมาณนี้เคยคิดจังไงตะกี้เฮาบ่ได้เข้าใจ กับพวกที่ว่าเขาเป็นเจ้าของร้านไอ้พวกเปิดร้านไปจังซี่นะ มันก็เลยบอกให้ฟังแล้วโอ้ เฮ้ยแสดงว่าที่แล้วมาที่ <laughs> ไอ้แล้วมันคิดเอาแต่ หูเจ้าของไงมันบ่ล่ะเออมึงก็เอาให้กูโลดก็เซ็นก็จ่ายคือเก่าเออบ่มันมาชิงเนาะเออ แต่ก็คือจังว่าเนาะบางครั้งมันก็คนเฮามันบ่คือกันนะบางทีก็ <laughs> บ่จ่ายก็มีนะแต่ผมจ่ายนะครับผมจ่ายตลอด เข้าไปในบ้านละเนาะจุเนาะ ง่ายมองปานกบเลย เข้าไปปุ๊บกับที่แม่ผมไม่ได้คุยกับเพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเพิ่นจะคุยกับไอ้ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเรานะเออเพิ่นสิคุยกันเพราะว่าเวลาทางพุ่นมันก็จะเป็นช่วงอันนี้ครับช่วงกี่โมงวะ ช่วงบ่ายของเรามันค่ำของเพิ่นอาจจะเป็นช่วงเช้าติวะต้องถามแม่บ่เคยคุยกับเพิ่นจักเที่ยนะ เพิ่นจะคุยกันเสียงดังนะแม่ผมก็เสียงดังแล้ว ยายผมเจ้ผมแหงกูหูยเพราะมันกับแม่ผม ห้องใส่กันมาสั่นเนาะเอ้าหมด แล้วก็มาเก็บเอา รุดหมดแล้วตะกร้า ไม่เปิดไฟคุณแม่ เออเปิดไฟเลย คืออยู่คือเราไปใส่ แม่ โอ้อยู่เว้ย <laughs> เออมาสั่นมาเปิดไฟมืดผมจะพี่หลอกเฮ้ย ย่านเลยมันย่านที่กัน
ไม่กินเอากับหยังแต่เด็กคือสิ
ใจผมเนี่ยนะ เกิดอยู่ถึงที่ปี โอ้ยขับเอาใจเหรอเพื่อน
เห็นมันแต่เด็กมันบอกให้หนึ่งเห็น
เสียงดังเลยนะ ผม มันมืดมันมืดเปิดตั้งแต่ห้องนี่ก็พอแล้ว เดี๋ยวทีละ เบาๆนะคุณแม่นะเพื่อลูกไผ่ใจเย้าอยู่เนี่ย คนนึงสิไปคือคนสองมือเลยคุณย่างไปเบาพูดนะแม่ในโคกคุณแม่นั่นงานห้องเลยห้องเต็มที่เลยนะ คุยผู้สาวเนี่ยรบกวน <laughs> นะชุ เอาไหมเอาไหม โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล ขอนไม้ไม่มี ทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไร เลย วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว่คว้าความหมายเอาไว้ เพียงหวังในใจ พยุงให้ลอย จนให้เธอไปถึงฝั่ง พื้นดินพังนั้นยังรอคอย แรงเหลือน้อยจะไป อย่างไร หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ให้รักเธอมากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ ไม่นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ก็ลอยคอแค่เพียงคำหวานแต่ความฝัน ก็เพียงให้เรือพาเจ้าไป โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพไปตามกระแส ขอนไม้อ่อนแอ จะไป ไหน ไกล เมื่อพี่จมหายให้เจ้ายังมี หวัง หากมีเรือสักลำแล่น มา ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้น ไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเธอมากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ ไม่ นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้เกาะลอยคอได้เพียงข้ามฝั่ง อุ้ย เดี๋ยว พี่ปันสวัสดีครับ <coughs> ออกไปใช้แล้วไม่ชูเผื่อแป๊บเดียวผมเลยว่ามันชุติการพี่ปอนตัวนี่ ผมตาฝาดเดี๋ยวแม่นบ่เพิ่นเข้าไม้อยู่เนาะแม่นบ่ โอ้ยเนาะเจ้ายังอยู่บ่ได้แม่ชู เออ ตาข่อยยังบ่ดีก็ว่าตาข่อยบ่ดี เออ เว้ยโทรมาด้วยโทรมาด้วยเจ้ายังอยู่บ่เนี่ย โทรไลน์มาดิโทรมาโทรมาเอ็ดสองติดสามติดตัวนี่เร็วครับเร็วเร็วให้เบิ่งหน้างามเนี่ยบ่เห็นหน้าโปรไฟล์งามด่วนสองสามมาโทรมาเด้อล่ะผมสิเบิ่งโปรไฟล์เจ้านี่ โทรบ่โทรซ้อแม่ข่อยเด้อซ้อแม่ข่อยบ่ เอ้าว่าจดอันนี้ไว้มันไปไสหมดหาบ่เห็นน่ะ หาบ่เห็นว่ะ จริงๆจัง นี่เล่มใดมาเนี่ย คือถือมาสองเล่มหลงแล้วจดแล้วก็ได้ เป็นไงวะท่านได้ลองมาเจ้า มื้อเช้าจะได้เข้ามาบ่ช่วยติดการนะจะได้เข้ามาบ่ที่ผมเป็นไรจะได้เข้ามาบ่ผมถามอีก ผมขึ้นยุคขาวนี่แหละจะได้เข้ามาบ่ จะได้เข้ามาบ่มื้อเช้าเนี่ย นะ เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้า เธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้ เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ คำพูดคำนั้นมันง่ายดี อย่างนู้นอย่างนี้เธอมาได้ ทำเหมือนฉันเป็นผักปลา ไม่ใช่คน แสร้งทำเป็นดี บอกไม่มี ไม่มีใครใหม่ อยากจะพักหัวใจ ไม่อยากให้ใครมาพัวพัน องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ ใครเตือนไม่ฟังไม่อยากเพ้อ มีใจให้ องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ ประวัติโชกโชนเชือดใจมากี่คน เคยบ้างไหม ถึงแม้ว่าฉันยังรักอยู่ ใครๆก็รู้ก็ดูออก แต่จะไม่ยอมให้เธอหลอกอีกต่อไป พรุ่งนี้จะขอไปให้ไกล ไม่อยากจะใกล้ใจดำ จะไม่เชื่อคนที่หน้า แสร้งทำเป็นดี บอกไม่มี ไม่มีผัวใหม่ อยากจะไปรักใคร มีใจให้ องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ ประวัติโชกโชนเชือดใจมากี่คน เคยบ้างไหม ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ บ่เชื่อดอก ไม่ใช่ชู้ เอา บ่ให้โทรมาแม่ ผู้หนึ่งถ่ารับโทรศัพท์นี่ เอา จะเว้ารู้เรื่องบ่ เออ ตาข่อยเครียดเด้อ มันเจ้าเครียดเด้อบัดนี้ มา โทรมาเร็วๆๆ ที่เว้าออกสื่อนี่จักนาทีหนึ่งเร็วๆๆ นะ เว้าให้พี่เพิ่นฟังนำนี่นะ ฮัลโหลที่รัก จังซี่นะ เออ จังใด เออ ตัว มาหน้าไร่ในหลังบ้านก็ต้องสั่นเด้ เพราะมันสิว่า เออ เพิ่นสิว่า เออ ข่อยจังใดวะ แม่นบ่ บ่ใจนี่หว่าเจ้า โอ้ ว่ โอ้เสียงกีตาร์ก็เป็นจังซี่วะ โอ้ย